การดู Free Float สัดส่วนการถือหุ้นของรายย่อย ทำไมถึงสำคัญ คนที่ลงทุนในหุ้นคงเคยได้ยินคำว่า Free Float กันมาบ้าง แล้วเคยสงสัยไหมว่าคำคำนี้คืออะไร และบอกอะไรเราได้บ้าง เพราะมีนักลงทุนหลายคนให้ความสำคัญกับตัวเลขนี้ เพิ่มเติมจากผลประกอบการ และแนวโน้มในอนาคตของธุรกิจ รวมถึงมูลค่ากิจการ และความถูกความแพงของหุ้น แล้ว Free Float มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับคำว่า Free Float กันก่อน Free Float คือปริมาณการถือครองหุ้นของผู้ลงทุนรายย่อย ซึ่งผู้ลงทุนรายย่อยก็คือผู้ถือหุ้นที่ไม่ได้มีส่วนร่วมในการบริหาร และไม่ได้ถือหุ้นเพื่อประโยชน์เชิงกลยุทธ์ทางธุรกิจ ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ เช่น ถ้าบริษัท A มีหุ้นทั้งหมดอยู่ หนึ่งร้อย ล้านหุ้น แต่ถูกถือโดยนักลงทุนรายย่อย สี่สิบ ล้านหุ้น หมายความว่าบริษัทมีสัดส่วน Free Float เท่ากับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็หมายความว่าหุ้นตัวไหนที่มีสัดส่วน Free Float สูงๆ แปลว่ามีผู้ลงทุนรายย่อยถือหุ้นตัวนั้นมาก หุ้นตัวไหนที่มีสัดส่วน Free Float ต่ำๆ แปลว่ามีผู้ลงทุนรายย่อยถือหุ้นตัวนั้นน้อย แล้วสัดส่วน Free Float มันสะท้อนอะไร หุ้นตัวไหนที่มีสัดส่วน Free Float สูง หมายความว่ามีหุ้นที่อยู่ในมือรายย่อยที่พร้อมจะปล่อยออกมาหมุนเวียนในตลาดมาก จึงมีสภาพคล่องในการซื้อขายหุ้นในระดับสูง ซึ่งจะช่วยให้สามารถซื้อขายหุ้นได้คล่องตัว และราคาในตลาดจะใกล้เคียงราคาที่เหมาะสม เพราะมีผู้ที่มีส่วนร่วมจำนวนมากในการเข้ามากำหนดราคาซื้อขาย ซึ่งตลาดหลักทรัพย์ก็มีการกำหนดให้ Free Float เป็นหนึ่งในคุณสมบัติสำคัญที่บริษัทจดทะเบียนต้องปฏิบัติตาม โดยเกณฑ์ขั้นต่ำคือ บริษัทจดทะเบียนต้องมีสัดส่วน Free Float ไม่น้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนหุ้นทั้งหมดที่ชำระแล้ว แล้วในแง่ของบริษัท การที่มีระดับ Free Float ถูกต้องตามเกณฑ์ และอยู่ในระดับที่เหมาะสม มันก็จะมีผลดีอย่างไรบ้าง คือหุ้นของบริษัทมีสภาพคล่องในการซื้อขาย ช่วยดึงดูดความสนใจของผู้ลงทุน เพราะสภาพคล่องของหุ้นถือเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้บริษัทได้รับความสนใจ ลองนึกดูว่าถ้านักลงทุนเจอหุ้นของบริษัทสักแห่งที่มีความแข็งแกร่งในด้านการเงิน และธุรกิจมีศักยภาพที่จะเติบโตไปได้ในอนาคต พวกเขาก็คงอยากเข้าไปลงทุนในหุ้นตัวนั้น แต่ถ้าหากหุ้นตัวนั้นมีสภาพคล่องน้อย มีปริมาณหุ้นที่หมุนในตลาดหรือ Free Float ต่ำ ก็อาจทำให้นักลงทุนไม่อยากเข้าไปลงทุนซื้อขายหุ้นของบริษัท เนื่องจากถ้านักลงทุนจะซื้อหุ้นในปริมาณมาก ก็อาจต้องเสนอซื้อในราคาที่บวกค่าพรีเมียมขึ้นมา และถ้าจะขายหุ้นในปริมาณมากในอนาคต ก็อาจขายได้ยาก ต้องให้ส่วนลดกว่าในราคาตลาด มีโอกาสได้รับความสนใจจากนักลงทุนสถาบัน และนักลงทุนต่างประเทศ เวลานักลงทุนสถาบัน หรือนักลงทุนต่างประเทศจะมาลงทุนในไทย ส่วนใหญ่ก็จะพิจารณาลงทุนในหุ้นที่อยู่ในดัชนีราคาหลักทรัพย์ขนาดใหญ่ เช่น เซ็ต ห้าสิบ และ เซ็ต หนึ่งร้อย ซึ่งบริษัทบริษัทที่ผ่านเกณฑ์ Free Float และมีสภาพคล่องในการซื้อขายสูงๆ ก็จะมีโอกาสได้รับจัดเข้าไปอยู่ในดัชนีเหล่านี้ เพราะฉะนั้นหุ้นที่ถูกจัดอยู่ในกลุ่มนี้ก็มักได้รับความสนใจจากนักลงทุนสถาบัน และนักลงทุนต่างประเทศ เนื่องจากกองทุนบางกองนั้นมีข้อกำหนดหรือเงื่อนไขที่ต้องลงทุนในหุ้นที่อยู่ในดัชนีดังกล่าว อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ Free Float เป็นอีกหนึ่งตัวเลขสำคัญที่สามารถช่วยบอกนักลงทุนในระดับหนึ่งได้ว่า หุ้นตัวนั้นๆ มีปริมาณการเก็งกำไรมากหรือน้อยแค่ไหน เช่น กรณีของบริษัท A ที่มีปริมาณหุ้นมี Free Float อยู่ สี่สิบ ล้านหุ้น แต่ถ้าในแต่ละวันปริมาณหุ้นที่มาซื้อขายหมุนเวียนในตลาดนั้นมีมากกว่า สี่สิบ ล้านหุ้น หมายความว่าหุ้นบริษัท A มีการเปลี่ยนมือกันในแต่ละวันสูงและเร็วมาก หรือพูดง่ายๆก็คือ หุ้นทุกหุ้นถูกซื้อและอาจจะขายทันทีภายในวันเดียวกัน ซึ่งเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่าหุ้นตัวนั้นอาจมีการเก็งกำไรสูง นอกจากนี้หุ้นที่มีสัดส่วน Free Float ต่ำมักจะกลายมาเป็นหุ้นที่ถูก corner ได้ง่าย การ corner หุ้นหมายถึงการที่นักลงทุนเข้ามากวาดซื้อหุ้นในจำนวนมาก จนหุ้นที่ซื้อขายหมุนเวียนในตลาดนั้นเกือบหมด และคนที่กวาดซื้อหุ้นไปอยู่ในมือจำนวนมาก ก็จะ
ในการกำหนดความเคลื่อนไหวของราคาหุ้นในตลาด
ได้ ที่น่าสนใจคือในอดีตที่หุ้นถูก corner มักเป็นหุ้นของบริษัทที่มีขนาดเล็กหรือขนาดกลาง มูลค่าบริษัทไม่เกินหลักร้อยหรือหลักพันล้านบาท แต่ในปัจจุบันแม้แต่บริษัทที่มีมูลค่าเป็นหลักแสนล้านบาท หรือหลักล้านล้านบาท ก็สามารถกลายเป็นหุ้นที่ถูก corner ได้ ถ้าหุ้นตัวนั้นเป็นหุ้นที่มี Free Float ต่ำ จนทำให้นักลงทุนรายใหญ่ไม่กี่คน สามารถเข้ามากวาดซื้อหุ้นในตะกระดานจนหมดได้ โดยเคสแบบนี้ก็มีเกิดขึ้นให้เห็นแล้วทั้งในประเทศและต่างประเทศ และนี่คือความหมายของคำว่า Free Float หรือสัดส่วนการถือหุ้นของรายย่อย ซึ่งเป็นข้อมูลอีกตัวที่ไม่อาจมองข้าม และมีประโยชน์ไม่น้อยสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้น